พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ พี่น้องคนกรุงเทพมหานครที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่มีสายเลือดประชาธิปัตย์ทุกท่านครับ พี่น้องสมาชิกสภาเขตกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนยกมือหน่อยครับ พี่น้องครับ วันที่สามมีนาเราจะให้สัญญากับหมายเลข สุขุมพันธุ์เบอร์ ครับนั่นคือหมายเลขอยู่ในดวงใจของคนกรุงเทพมหานคร วันนี้ผมและเพื่อนสมาชิกสภาเขตทั้ง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ชีวิต ที่ได้รับโอกาสจากกรุงเทพมหานครโดยพวกท่านหรือพี่น้องประชาชน กว่า สี่สิบสอง เขตใน ห้าสิบ เขตได้ให้โอกาสพวกเราเข้ามาทำหน้าที่สืบเนื่องกับท่านผู้ว่าสุขุมพันธุ์บริพัตรครับหมายเลข สมาชิกสภาเขตส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรุงเทพมหานครได้ทำหน้าที่ในฐานะของผู้แทนปวงชนระดับเล็กที่สุดในกรุงเทพมหานครด้วยความเชื่อมั่นด้วยความปรารถนาดีและเชื่อมั่นในผู้บริหารของกรุงเทพมหานครร่วมกับสภากรุงเทพมหานครและพี่น้องใน สี่สิบสอง เขตจาก ห้าสิบ เขต ท่านที่เคารพครับ รอบระยะเวลาที่ผ่านมานั้นสมาชิกสภาเขตเป็นผู้ที่มีบทบาทตามพระราชบัญญัติของการบริหารกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในมาตรา เจ็ดสิบเก้า พวกเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะเสนอแนะในวงเล็บ สี่ โดยตรงกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเราคือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรครับ ท่านทั้งหลาย ให้ความเชื่อมั่นได้ในความมีสามารถและการเสียสละการทำงานอย่างหนักของผู้ว่าของเราในรอบเวลาที่ผ่านมา นำเรียนว่า สี่ ปีของท่านผู้ว่าได้เผชิญกับสถานการณ์การซ่อมเมือง เมืองของเราได้เผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่ถูกโดยเจตนาของใครก็ดีหรือโดยธรรมชาติก็ตาม แต่ผู้ว่าสุขุมพันธุ์บริพัตรยืนเคียงข้างกับสขทั้ง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนโดยไม่มีการย่อท้อครับ ปรบมือและหมายเลข สมาชิกสภาเขตทุกคนต่างสำนึกในการทำงานของตนเองกับกรุงเทพมหานครตามบทบัญญัติครับผู้ว่าของเราต้องซ่อมเมืองนี้ด้วยสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองก็ดีด้วยสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นก็ตาม พวกเราต่างได้รับการแก้ไขและเยียวยาด้วยเวลาอันสั้นที่สุดเพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่ของทุกๆท่านทั้ง ห้าสิบ เขตครับ ผู้ว่าสุขุมพันธุ์บริพัตรอดีตของเรานั้นท่านได้พยายามนะครับมอบหมายภารกิจเหล่านี้ให้กับเราและมีเนื้องานที่พวกเราเองอดที่จะต้องภูมิใจและกล่าวถึงไม่ได้ในวันนี้ ผู้ว่าสุขุมพันธุ์บริพัตรพร้อมสภากรุงเทพมหานคร ได้อนุมัติให้กรุงเทพมหานครเพิ่มงบพัฒนาเขตจากที่เคยได้เขตละ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ล้านเป็นเขตละ สาม ล้านบาทครับสขสามารถทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้เพิ่มเติมในอีกบริบทหนึ่งเพื่อคนกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขตครับ ต้องขอปรบมือและให้กำลังใจกับสุขุมพันธุ์บริพัตรหมายเลข สิบหก คือตัวเลขในดวงใจของคนกรุงเทพมหานครครับ ผู้ว่าคือดวงใจของพวกเราครับพี่น้องวันนี้ทุกท่านเสียสละเวลามานั่งคุยกันมานั่งรับฟังกัน ปราศัยในวันนี้ด้วยดวงใจที่เชื่อมั่นการทำงานหนักได้เริ่มขึ้นแล้วครับถึงแม้นจะมีสิ่งล่อใจทำให้ท่านไม่สบายอกสบายใจอย่างไรก็ช่างเถิดแต่ท่านทำงานเพื่อสุขุมพันธุ์เบอร์ นอกเหนือจากนี้ผู้ว่าของท่านนั้นยังเป็นคนที่สืบสานและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมครับ ในฝั่งธนบุรีซึ่งเป็นเขตเชื่อมโยงกับกรุงเทพมหานครฝั่งนี้ได้รับการเชื่อมโยงด้วยสายใยของแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างไร้รอยต่อครับ ผู้ว่าสุขุมพันธุ์บริพัตรต่างหากที่สามารถทำงานให้กับคนทั้งกรุงเทพมหานครโดยไม่มีข้อแบ่งแยกและไม่มีสีสันครับเพราะท่านคือดวงใจของเราหมายเลข พี่น้องที่เคารพครับการทำหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในรอบที่ผ่านมาเพื่อซ่อมเมืองหลวงของเราให้เป็นเมืองที่งดงามเช่นวันนี้ และสี่ปีต่อจากนี้ที่เราเชื่อมั่นว่า หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรหมายเลขสิบหกจะสามารถสร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองสวรรค์ครับ พวกเราสมาชิกสภาเขตสองร้อยเก้าสิบเอ็ดคนจากสามร้อยชีวิตเศษจะทุ่มเทนะครับและประสานงานเพื่อการพัฒนากรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองที่ดียิ่งตามเจตนารมณ์ของผู้ว่าคนใหม่สุขุมพันธุ์บริพัตรครับ พี่น้องที่เคารพครับถ้าท่านรักกรุงเทพมหานครอันเป็นเมืองที่มีความหลากหลายเป็นเมืองที่มีความงดงามเป็นเมืองแห่งโอกาสของคนทุกๆคน ท่านทั้งหลายต้องไม่ปล่อยให้กรุงเทพมหานครของเราตกไปอยู่ในการดูแลของสิ่งที่จะเรียกว่าอันตราย วันที่สามมีนาพวกเราจะเข้าคูหากาเบอร์ สิบหกนะครับพี่น้อง เราจะเลือกหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรเบอร์ พี่น้องที่เคารพครับผู้ว่าของเราเป็นทองแท้ต้องไม่แพ้ไฟหมายเลข ขอบพระคุณครับและสวัสดีครับ